สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาตะลุยโจทย์ฟิสิกส์กันนะครับ จากรูปถ้ามวลหนึ่งกิโลกรัมและสองกิโลกรัมอยู่บนพื้นราบผิวเกลี้ยง และไม่คิดมวลของเครื่องชั่งสปริงครับ และเชือกค่าที่อ่านได้จากเครื่องชั่งสปริงเป็นเท่าไหร่นะครับ นี่ก็คือเครื่องชั่งสปริงของเรานะครับ ค่าที่อ่านได้เราจะแทนด้วย T นะครับ T ใหญ่ ตรงนี้ครับ
เป็นเหี้ยอะไรของมึง กูไงกูก็ช่วยแล้ว
จากกฎ ข้อสองครับของนิวตัน คือซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ นะครับ แต่ตอนนี้เรายังไม่รู้ค่า A เลยครับ เราก็ติดเป็นสมการหนึ่งไว้ก่อนนะครับ เราก็มาพิจารณาครับ ซิกมา F ก็คือ เราจะเห็นว่ามีแรงทั้งสองแรง เราก็จับมาบวกกันหมดเลยครับ มวลทั้งสองมวลก็บวกกัน A K แล้วก็แทนค่าเข้าเลยครับ
เห็นน้ำอ่ะ
F หนึ่งก็เท่ากับสาม
เห็นไหมเอาวิ่งเข้าไป
F สองก็เท่ากับเก้า
วิ่งเข้ามาช่วยกันดิ
โถ่เอ้ย
เก้า สอง เท่ากับมวลหนึ่ง
เหี้ย
เป็น สองบวกหนึ่ง บวกด้วย A นะครับ A ก็เท่ากับ สี่ เมตร ต่อวินาทีกำลังสองครับ
ไอ้เหี้ยแล้วมึงทำอะไร
เราจะมาพิจารณาที่ นี่ครับสองกิโลกรัม
แล้วมึงทำอะไรได้บ้าง
ตรงนี้
มึงไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลยมึงวิ่งหนีอย่างเดียว
เราต้องการ ครับพิจารณาพิจารณาสองกิโลกรัม
กูตายกูก็ยังไม่เคยช่วยเขา มึงก็ดูอย่ามาห่วงวิ่งหนีเพื่อน
สองกิโลกรัม
ควยเอ้ยบ่นเขาไอ้สัส
จาก ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ครับ แทนค่านะครับ
มันมีมีอยู่ในประเทศไอ้เหี้ยมีความเจริญไอ้เหี้ย
มวลสองกิโลกรัมมีแรงตึงเชือกคือ T นะครับ แล้วก็เอาแรงทั้งหมดมาบวกกัน บวกด้วย สาม เท่ากับ สองคูณด้วยสี่ ห้า เราก็จะได้
นะทำรองเท้าด้วย
T เท่ากับ ห้า นิว ตันครับ
ทำเหี้ยอะไร มึงทำเหี้ยอะไร เต๋า มึงทำเหี้ยอะไร